สายลมหนาวพัดโบก
กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการนะคะ สัปดาห์ที่ 4 แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้น้องๆ 5 ท่านก็ยังอยู่กับเรานะคะ ครอบครัว Yamaha ขับ ครอบครัวจิตอาสาจริงๆค่ะ สัปดาห์ที่ 4 นี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของการ วันบริจาคจริง วันนี้ที่โรงเรียนพุเข็ม แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนั้นกำลังคึกคัก ด้วย ครอบครัวของ Yamaha ขับ แล้วก็สิ่งของบริจาคคืนนั้นเป็นคืนที่ประทับใจ เพราะว่ามีคนแอบถ่ายภาพมาลง Facebook ให้เราเห็น คนที่ถ่ายภาพอยู่ข้างๆนี่นะคะมือยิงโดยตรงเลย แล้วก็คนที่โดนถ่ายนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพที่ประทับใจเพราะว่าเขาพาครอบครัวเขาไปด้วย
ใช่
สิ่งที่พี่เห็นนั้นก็คือน้องตั้ง
ครับ
กอดลูกน้อย นอนเฝ้าสิ่งของ จริงๆไม่ใช่การสร้างภาพนะแต่เป็นภาพที่เขาเรียกว่าไอ้นี่จริงๆธรรมชาติจริงๆ
ไม่แต่ปกติคือเขาอยู่ที่บ้านกับลูกเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ ธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
คือเขากอดลูกเขาไว้แล้วก็ การข้างหลังนี่คือ background ของของเยอะมากคิดยังไงไปถ่าย
คือตอนนั้นไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการสร้างภาพหรืออะไรค่ะคิดสนุกเฉยๆว่าเดี๋ยวจะเอาไปเผา
<laughs> อันนี้มือวางเพลิงอะคุณผู้ชมคะ
คือใครหลับอ่ะมันจะต้องมีภาพกลับมาว่าเอ้ยนี่นะคราวนี้คนนี้คราวนี้คนนี้คือก็คือถ่ายทุกช็อตถ่ายทุกคนเอาไว้ก็ไม่
ใครหลับโดน
เก็บอริยบทเก็บ
คิด ใช่ค่ะใช่
ความทรงจำดีๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะเดี๋ยววินาทีนั้นผ่านไปมันก็จะเป็นอดีตไปแล้ว
ฮะ ถูกต้อง
ใช่ครับ
แต่ภาพนั้นเป็นภาพที่ค่อนข้างน่ารักคุณผู้ชมคะดิฉันจะพยายามเอาภาพมาอินเสิร์ตให้คุณผู้ชมเห็นนะคะเพราะว่าแต่ละคนมีอริยบทที่ต่างกันบางคนก็อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายบางคนก็มีน้ำร่วมสาบาน
ครับ
คืนนั้นจะเป็นการที่มีรับน้องใหม่ด้วย
มีครับ
มีค่ะมีคือทุกทริปที่เราไปจะมีน้องใหม่หรือเพื่อนใหม่เข้ามาเรื่อยๆมันเหมือน
มีเนาะอ๋อ เหมือนละลายพฤติกรรมเนาะ
ใช่ใช่ฮะจะเป็นการ
ใช่ใช่ครับ
ทำให้ทุก
ละลาย
จะไม่มี
คนมี
พฤติกรรม
คือเราเป็นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับคืนนั้นคือจะรวมเป็น Yamaha เหมือนกันหมด
กันเองหมด
กันเองทุกคนครับ
แต่ที่ประทับใจก็คือเรื่องการใส่เสื้อผ้าพร้อมกัน
ใช่ครับ
ถึงแม้จะต่างสีกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ที่หน้าอกหรือว่าหลังเสื้อทุกคนจะมีคำว่า Yamaha อยู่
ใช่ครับ
พร้อมใจกันจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้ววันรุ่งขึ้นที่เราตื่นเช้ามา โรงเรียนเขาจัดการระเบียบการตรงนี้อย่างไรบ้างเตรียมนักเรียนให้กับเรา แล้วเรามีพิธีการอะไรยังไงบ้าง
คือตรงนี้นะฮะทางตั้งเนี่ยเขาได้ประสานงานกับทางอาจารย์ไว้แล้วว่า เราจะไปวันเนี้ยแต่วันรุ่งขึ้นเราจะแจกของให้ทางอาจารย์เนี่ย
นักเรียน
นัดนักเรียนมาให้เรา เราก็บอกว่าจะเริ่มงานเริ่มประมาณ8 โมงนะอาจารย์เด็กๆก็มา แต่วิธีการมาของน้องๆคือเขาจะนั่งเรือมา
ภาพนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวดิฉันขออินเสิร์ตนิดนึงประทับใจมากมีการรับน้องกันตั้งแต่ท่าเรือ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ คือต้องบอ
มีการ
ใช่
กว่าน้องนั่งเรือมานะคะมาโรงเรียน
ข้ามฝั่งมา
ใช่
ใช่ครับมาจากหน้า
ใช่ค่ะ
อ๋อทางหมู่บ้านเขาจะอยู่ทางโซนโน้น
เขื่อน ส่วนมากจะอยู่หน้า
คือ
ทางด้านหน้า
เขื่อน
โรงเรียนโรงเรียนอยู่หลังเขื่อน
เขื่อน
โรงเรียนอยู่หลังเขื่อน
โอ
เดิน้ทางทางเรือประมาณชั่วโมงกว่าครับผมถามแล้ว ชั่วโมงกว่า
เท่ากับว่าทุกวันที่เขาไปเรียนหนังสือเขาก็
ครับ
นั่งเรือ
ใช้วิธีแบบนี้
ใช่
ใช่ครับ
ชั่วโมงกว่าทุกวันเลยครับ
ค่ะใช่
คล้ายๆกับเรื่องคิดถึง
ต้องตื่นแต่เช้าเลยครับ
มีนักเรียน
วิทยาค่ะ
อะไรแบบนี้เลย
ก็ประมาณนี้เลย
ครับ
ประมาณนี้
ค่ะ
มีนักเรียนที่อยู่แถวๆนั้นไม่กี่คนครับนอกนั้นส่วนมากจะเป็นนั่งเรือมาอยู่หน้าเขื่อน
นั่ง
ใช่
เพื่อมาเรียน
แต่ที่น่ารักของครอบครัว yamaha ขับนั่นก็คือน้องๆเราทั้งหลายๆคนเนี่ยประมาณ 40-50 กว่าชีวิตมีการไปรอตั้งแต่ปากทาง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ท่าเรือรับน้อง
รอเลย
ท่าเรือ
มาทีละคนละคนเห็นลงมาปุ๊บแต่ละคนหน้าแตกตื่นกันมาพี่มาจากไหนกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเห็นว่าน่ารักนะเป็นภาพที่แบบธรรมชาติจริงๆ
ครับ แล้ววันนั้นน้ำลงด้วย
เขา น้ำลงด้วย
น้ำลง
น้ำลงน้ำลงเดินไกลฮะ
ใช่ครับเราต้องเดินไกล
ต้องจอดลึกลงไปอีกครับ
ต้องจอด
แล้วว่าตลอดทางที่น้องเขาเดินมาตั้งแต่ลงเรือแล้วก็เดินเข้ามาก่อนจะถึงตัวอาคารก็รู้สึกจะโดนแกล้งกันหลายจุด
ก็ตั้งแต่
ใครไปทำอะไรกันบ้างคะ
ตั้งแต่ก้าวลงมาเลย
ก้าว ลงจากเรือมาเจอพี่ก็เจอแล้ว
ค่ะ โดนอะไรกันบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็แค่หอมแก้มนิด
ทำวิธี
หยอกล้อเล่นๆกับ
นึง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
น้อง
รับน้องรับน้อง
คะ
ไม่ไม่ได้ผลักเขาเรียกว่าแตะเฉยๆนิดนึง
มีการรับน้องอันนี้เขาใช้คำว่ารับน้อง
รับน้อง
ครับ
จริงๆลงมาตั้งแต่เรือแล้วก็ตลอดทางเห็นที่เด่นๆเลยนะคะมีการหลอกให้น้องๆเต้น
ฮะรับน้อง
อืม
อ่า
อ๋ออันนั้นไม่
ค่ะอันนี้คือเล่นกิจกรรม
ได้หลอกฮะไม่ได้หลอก
อันนี้อันนี้เก็บ
อันนั้นคือกิจกรรม
ใช่
กิจกรรม
โอ
กิจกรรมครับ
คือ้เรามีกิจกรรมให้น้องเล่นมีเกมแข่งขันให้น้องเล่นทีมไหนแพ้ก็ต้องโดนทำโทษนั่นคือทีมที่แพ้แล้วโดนทำโทษอย่างเต็มใจ
โอ้เหรอคะ
ฮะ
มีการฝึกวินัยฝึกจิตใจเด็กให้มีการคือพูดง่ายๆน้ำใจนักกีฬา
ครับ
ใช่ฮะ
แพ้ชนะก็ว่ากันไป แล้วน้องๆจริงๆนะธรรมชาติของเด็กๆถ้าเกิดเขายังไม่ชินกับเรา
เขาจะไม่ค่อยแสดงออก
เขาจะหน้าเหมือนหน้ามึน
อาจ จะเงียบ
มีร้องไห้ด้วยบางคนร้องไห้
บางคนร้องไห้มาครับ
บางคนร้องไห้ด้วย
แค่
ใช่
เคยร้องไห้มาเลย
ถามชื่อก็ร้องแล้วฮะ
ลืมถามเด็กอายุประมาณเท่าไหร่
มีตั้งแต่เด็กเล็ก
ก็
อนุบาลเนี่ย
อนุบาล
ค่ะถึงป .6
อนุบาลถึงป.6
แต่
โอ้โหจะมี
เหรอคะ
พวกมีคนเดียวนะครับ
คนเดียว
อ๋อไม่แปลกเลยว่าทำไมมีลงมาปุ๊บเจอเราบางคนร้องไห้
โอ้โหมีคนเดียว
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
บางคนแบบแตกตื่น
แค่นี้กลัวอยู่
เคยเห็นดาวดวงเด่นมั้งคะลงมาปุ๊บแล้วเจอพวกเราปุ๊บแล้วมีแบบ
มีค่ะ
มีครับมี
มี
มี
ครับ
มี
มีนะคะ
มีนะ
มี
มี
มีสับขา
ตัวเล็กอ่ะ
ครับ
หลอกด้วยนะคะมี
มีตัว
มีมี
วิ่งสับขา
เล็กอ่ะ
เห
หลอก
จะมี
รอคะ
มีตัวเล็ก
ตัวชงอยู่ตัวหนึ่ง
ชื่อว่าอะไรนะชื่อเดียวกับหมูชื่อ
ตัวตลกเลย
ชื่อหมู
หมูเหมือนกัน
อ่า
เหรอ
ชื่อหมูตัวนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้ติ๊ก
พอคนนี้เริ่มที่จะเปิดทางออกมาพวกคนอื่นก็เริ่มตามนะ
ตัวฮา เริ่มกล้
ใช่
ใช่ใช่
าที่จะแสดงออก
เริ่มกล้าขึ้นแล้ว
โอ้ก็แปลว่า
เริ่มกล้าที่จะแสดงออก
ใช้วิทยายุทธกันพอสมควร
คือ
กว่าที่พวกเราจะสนิทกับเด็กได้
เกมแรกเนี่ยจะไม่มีใครทำอะไรเลย
ค่ะ
นิ่งเลยไม่กล้า
น้องจะยืนเป็นเสา พี่ก็ ดันแล้วดันอีก
เป็นพี่เลี้ยง
ก็ไม่ได้
จะยังไม่กล้าแสดงออก
จะยังไม่กล้าแสดงออก ต้องพอสองปุ๊บสามเกมที่สามนี่เริ่มละ
เต็มที่
พอถามว่าใครจะเล่นหนูเล่น
เริ่มสนุกกับ
คือเริ่ม
เริ่ม
เรา
สนุกฮะเริ่มสนุก
สนุกเริ่มแล้ว
มีรางวัลไปให้น้องๆไหมหรือว่าอ๋อมีรางวัลด้วย
มีฮะ มีรางวัลคือทุกเกมที่เล่นมีรางวัลหมด คือของเราเยอะมากจนต้องแบ่งบอกว่า เนี่ยเกมเนี้ย คนที่หนึ่งได้นี้คนที่สองได้นี้คนที่สามได้นี้คือทุกเกมที่เล่นจะมีรางวัลหมด
แล้วผู้ปกครองเข้ามาด้วย
มาฮะมา
มาด้วยครับ
อ๋อเท่ากับว่าวันนั้น
แต่มาส่วนน้อย
อ๋อก็เหมือนกับว่า
มาส่วนน้อย
ทั้งหมู่บ้านเขาด้วยทั้งอะไรเขาด้วยก็คือได้รับประโยชน์จากการที่เราทำงานกิจกรรมครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะหลังจากที่เด็กๆเริ่มสนิทกับเรา มีอยู่ภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> เจ้าตัวนั่งอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึง
คือตอนนั้น
ตกกระป๋องแป้งมาหรือยังไงหรืออะไรยังไง
วงกลมเนาะ
อันนี้ เล่นเกมครับใช่ป่ะ
เป็นเกมฮะเขา
ใช่ใช่เป็นเกม
คือตอนผม
เรียกว่าเกมแป้งดนตรี
อ่า
แป้งดนตรี
ฮะ
อ๋อเป็นยังไง
คือเกมเนี้ยเราจะให้ทุกคนถือแป้งเอาไว้แล้วก็ให้ส่งวนถ้าเพลงจบที่ใครปุ๊บ
กระโดด
ก็จะมีคำสั่งว่า ทาแป้งตัวเองนะหรือไปทาคนอื่นนะคนนี้คนนู้นคนนั้นนะแล้วเผอิญจังหวะที่เพื่อนอีกคนนึงบอกว่า อันนี้ผมขอนะพี่บอกงานเนี้ยถ้าไม่มีคนเนี้ยพวกผมก็ไม่ได้มาหรอกเขาพูดอย่างนี้ก็เลยบอกอ้าวน้องๆไปแปะแป้งให้พี่ตั้งหน่อยเด็กก็กรูไปที่ตั้งหมดเลยฮะ
ตอนนี้กำลังป้อนข้าวลูกด้วยครับ
ก็เลยสภาพออกมาเป็นอย่างนั้นฮะ
แป้งถล่ม
คือชั่วโมงนั้นเนี่ยมีอะไรกับคนที่บอกไว้หรือเปล่าว่าเป็นตั้ง
ตอนนั้นผมไม่รู้ยังไม่รู้ตัวตอนแรก
มีอะไรคาใจกันไหม
ยังไม่มีครับนะคือตอนแรกก็ยังไม่รู้ตัวกำลังป้อนข้าวลูกอยู่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ดีได้ยินเสียงอะไรตั้งๆเลยแหละแล้วมาเลยมากูมาเลยครับตอนนี้กูมาเลย
แล้วกรูมาเลยใช่ไหม โอ้น้องๆน่ารักมากตอนที่ดิฉันเห็นภาพก่อนดิฉันยังนึกอยู่เสมอว่า เอ๊ะพวกเราทำกันเองหรือเปล่าหรือว่าไปแกล้งเขาหรืออะไรกลับกลายเป็นว่ามีคนส่งภาพมาอีกภาพหนึ่งก็คือเด็ก
กำลังลุมเลยฮะ
น้อง
น้องๆอยู่โรงเรียนนี่เองเป็นคนที่กำลังลุม
ครับ ใช่ครับ
สนุกเลย
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็
อบอุ่นดีไหม
อบอุ่นครับ เหมือนแบบ เหมือนได้ปะแป้งอะไรตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้ง
ไม่ต้องร้องใจเย็นไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ๆจริงเหรอแน่ใจ
แต่ในใจนี่แค้นนะ
คราวหน้าอย่านะ
ไอ้ที่แค้นนี่แค้นคนที่คู่อริใช่ไหมที่เป็นคนสั่งมา
คนที่สั่งแค้นคนที่สั่ง
ฝากบอกไหมคะว่า
มีหน้าเขียน
งานหน้านี่
แมตช์หน้าเจอกันนะคะเอาเลยนะคะ
แมตช์หน้านี่ไม่พลาดเอาคืนแน่ๆต้องมีคืน
เอาคืน ขอเอาคืนนี่
ฝากไว้
คือภาพที่อบอุ่นจริงๆเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะน้องๆทั้ง5ท่านนี้มีอะไรสนุกๆมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังนอกจากเป็นกิจกรรมที่คืนกำไรให้กับสังคมแล้วยังสร้างความสนุกสนานให้กับโรงเรียนผู้เข็มแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีแล้วนอกเหนือจากนั้นการคืนกำไรครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะเกิดจากจิตใจจริงๆนั่นคือจิตอาสาที่ทุกคนมีอยู่ร่วมกันภายใต้ครอบครัวของ Yamaha ขับสัปดาห์หน้าเรามาฟังกันนะคะว่าวิธีการบริจาคมีขั้นตอนอย่างไรบ้างและที่สำคัญทุกคนทำอะไรเป็นระบบอย่างไร ภายใต้สิ่งที่ทุกคนมีประสบการณ์จากการท่องเที่ยว แล้วก็การทำงานให้กับสังคม ซึ่งทาง yamaha ปลูกฝังมา แล้วนำมาใช้กับการบริจาค ซึ่งทุกๆคนร่วมกันทำกิจกรรมครั้งนี้อย่างไรบ้าง สัปดาห์หน้าค่ะ ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ และกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
คุณหันมอง โรงเรียน ของหนู